สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ <laughs> วันแม่ ทำให้ผมนึกถึง อดีตเก่าๆสมัยเด็กนะครับเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับ แม่ผมกับพ่อผมนะครับ ได้พาผมไปล้อมปลาที่คลอง บ้านผมจะหาปลากันเก่งนะครับหาที่คลอง เนี่ยก็จะล้อมปลาแบบเนี้ยนี่คือการล้อมอวนก็จะเอาอวน ล้อมรอบปลานะครับก่อนจะล้อมเราก็จะเอาเหยื่อมาล่อก่อนปลามันก็จะเข้ามากินเหยื่ออยู่ใน เราทำบ้านให้มันนะบ้านมันจะเป็น ที่อยู่ของปลาต่างๆเราก็เอาพุ่มคือกิ่งพุ่มคือกิ่งไม้เอาใส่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 ไว้ เสร็จแล้วเราก็ได้จำนวนเวลาที่คิดว่าปลาอยู่กันเยอะแล้วเราก็เอาอวนมาล้อมให้รอบนะครับและเราก็เอา ผักออกเอาพุ่มออกเอาไม้ออกเราก็เดินตีนอวนเข้ามาเรื่อยๆเราก็จะได้ปลานะครับ